สวัสดีครับเด็กๆวันนี้พบกับคุณครูอีกแล้วนะครับครูนราชัยบุญกระจ่างนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ต่อนะครับในรายวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นป หนึ่ง นะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับคุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับพร้อมกับคำบรรยายให้เด็กๆได้เรียนรู้นะครับแล้วช่วงท้ายเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องร่างกายของเรา เด็กๆรู้ไหมคะว่าร่างกายของเราประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ เรียกว่าอวัยวะ คนเราทุกคนมีอวัยวะเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันไป เช่น บางคนมีผมสีดำ บางคนมีผมสีน้ำตาล บางคนมีตาชั้นเดียว และบางคนมีตาสองชั้นค่ะ อวัยวะที่มองเห็นด้วยตาเปล่าเรียกว่าอวัยวะภายนอก เด็กๆทราบไหมคะว่าอวัยวะภายนอกของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อวัยวะภายนอกของเราประกอบไปด้วย ผม ตา หู จมูก ฟัน ปาก คอ แขน มือ ผิวหนัง ขา เท้า และเล็บค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้อวัยวะภายนอกกันไปแล้ว เราไปรู้จักหน้าที่และความสำคัญของอวัยวะต่างๆกันค่ะ เริ่มจากตากันเลยค่ะ ตาประกอบไปด้วยตาขาว ตาดำ และขนตา ตาช่วยในการมองเห็น ผม ผมช่วยปกคลุมหนังศีรษะ จมูก จมูกช่วยในการหายใจและดมกลิ่น หู หูช่วยในการได้ยินเสียงต่างๆ ปาก ปากประกอบไปด้วยฟัน เหงือก และลิ้นค่ะ ปากใช้รับประทานอาหารและพูดออกเสียง คอ คอ ช่วยรับน้ำหนักของศีรษะ ผิวหนัง ผิวหนังช่วยปกคลุมร่างกาย มือ มือใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆ เท้า เท้าใช้ในการเคลื่อนที่ และใช้รับน้ำหนักตัวของเราค่ะ เล็บ เล็บเท้า เล็บมือ เล็บเป็นส่วนหนึ่งของนิ้วมือและนิ้วเท้า ช่วยทำให้ปลายนิ้วมือและนิ้วเท้าของเราแข็งแรงค่ะ
ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆหลังจากเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับเราจะนำความรู้วันนี้นะครับไปทำใบงานที่เด็กๆได้รับกันนะครับและสุดท้ายนี้นะครับช่วงนี้นะครับก็มีการระบาดของโรคโควิดนะครับให้เด็กๆช่วยดูแลตัวเองนะครับรู้จักป้องกันตัวเองนะครับเรียนรู้และป้องกันตนเองนะครับแล้วไว้เจอกันในครั้งหน้านะครับเด็กๆ